มันจบแล้วครับนายไม่ต้องถามต่อแล้วนะคะเมื่อท่อก๊าซที่ใหญ่ที่สุดในโลกไปตกอยู่ในมือของจีนแล้วก็รัสเซียนะคะสำหรับท่อส่งก๊าซโครงการไซบีเรียสองค่ะที่เป็นท่อส่งก๊าซที่ใหญ่ที่สุดในโลกจากรัสเซียนะคะโดยอาศัยมองโกเลียให้ช่วยเปิดบ้านให้ค่ะก็เซ็นข้อตกลงกันนะคะระหว่างก๊าซพรอมกับบริษัทก๊าซของจีนนะคะรัสเซียเองก็หันทิศหันทางใหม่ค่ะจากเดิมที่ส่งก๊าซให้กับยุโรปนะคะตอนนี้ก็หันมาส่งให้เอเชียเป็นหลักค่ะโดยเฉพาะอย่างยิ่งจีนนะคะก็เรียกได้ว่ากลุ่มอำนาจเบ็ดเสร็จแล้วนะคะทางด้านของก๊าซค่ะกับท่อที่ใหญ่ที่สุดในโลกจากก๊าซพรอมรัสเซียแล้วก็จีนนะคะงานนี้บอกแล้วค่ะมาเพื่อเปลี่ยนโลกนะคะเล็กๆไม่ค่ะใหญ่ๆจีนรัสเซียทำนะคะก็เรียกได้ว่างานนี้สหรัฐเองยุโรปเองก็ได้แต่มองตาปริบๆนะคะทำอะไรไม่ได้ค่ะก็ประเทศที่มีก๊าซมากที่สุดในโลกก็คือรัสเซียนะคะซาอุมีน้ำมันมากที่สุดในโลกค่ะอิ่มปากอิ่มท้องอย่างแน่นอนนะคะจีนเองก็ก้าวขึ้นสู่เบอร์หนึ่งของโลกได้รวดเร็วมากยิ่งขึ้นค่ะมีเพนตากอนที่ใหญ่ที่สุดในโลกแต่ว่าอดอยากกับมีก๊าซที่ใหญ่ที่สุดในโลกและอิ่มปากอิ่มท้องเลือกอะไรไม่ต้องบอกเลยนะคะนอกจากนี้แล้วค่ะทางด้านของปูตินนะคะก็บอกว่าทางด้านของสหรัฐเนี่ยก็ยินดีให้ไปลงทุนนะคะก๊าซที่อาร์กติกด้วยนะคะพร้อมๆกับจีนนั่นแหละค่ะก็ไม่ได้